Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะ
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
ครับแล้วก็ ยินดีต้อนรับ สู่ช่องเอกสายหมุนนะครับสำหรับในคลิปวันนี้นะครับ ก็มาบินส่งงานกับเจ้าตัว BlackHawk นะครับ GPS นะครับมอเตอร์มาถึงแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นของใหม่ให้เลยนะครับ อันนี้ ผมบินแบบเรียวๆเลยนะ ก็คือไม่ได้บินก่อนที่จะมาทำการถ่ายทำนะ ก็คือบินยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับ ก็ ประกอบเสร็จแล้วใส่ไฟตามจุดต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงมันจะมีไฟอยู่ตรงข้างใต้นี้นะครับ ข้างใต้นี้มีตรงข้างบนนี้ แล้วก็มีด้านตรงนี้ นี่นะฮะแล้วก็มีตรงข้างนี้ แต่ว่าในส่วนของกระจกหน้านะครับ ก็ มันใส่ยากอะ่ะก็เลยก็เลยหลุด เดี๋ยวผมจะหากาว หากาวมาติดให้นะครับ มันจะโบโบ <laughs> เป็นรูนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะหากาวมาต่อให้ ประตูข้างๆตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดได้นิดนึง เปิดก็เปิดได้แค่นี้นะฮะเปิดแล้วก็ปิดได้แค่นี้นะครับ อันนี้เป็น body ใหม่เลยนะครับ ที่ผมเปลี่ยนให้นะครับ สังเกตว่า ตรงด้านราวจับตรงนี้ก็จะ ไม่หลุดนะครับเนี่ยครับ มันจะมี accessory ทุกอย่างก็คือจะมีครบหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงทางด้านบนตรงนี้ก็ เนี่ยครับ เต็มรูปแบบก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นเสารับอากาศมั้งไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ แล้วก็พวก ประตูข้างนี้ก็เปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ จะเปิดได้แค่นี้นะครับ เปิดรับลมได้แค่นี้ แล้วก็เขาจะให้สติกเกอร์มาด้วยนะ ก็คือตรงนี้เอาไว้ติดตอนที่เกิดเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ลูกยางตรงนี้ก็จะเป็นรับ GPS นะครับ ก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็มาส่วนทางด้านหลังนะครับ ตรงปีกหลังตรงนี้ นะครับ ผมก็ถอดจากของเก่าออก แล้วก็ใส่ ในลำใหม่ให้แบบนี้เลยนะครับ เราและที่สำคัญก็คือมอเตอร์หางหลังเป็นตัวใหม่ด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ล้อเลอใส่ครบสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ นะครับ ก็ เซ็นเซอร์อยู่ตรงตรงตรงท้ายตรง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 ข้างใต้นะฮะก็ ทุกอย่างโอเคน็อตเนอร์ใส่ครบหมดนะครับ เวลาจับต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าไอ้ตรงราวข้างหลังเนี่ย มันจะเป็นมันจะเป็นแบบว่า มันจะบอบบางมากเลยอ่ะคือถ้าจับแรงๆปุ๊บเนี่ย ถ้าจับแรงๆเนี่ยก็คือมันอาจจะหลุดออกมานะครับ นะครับ เนี่ยตรงนี้มีหลุดนิดนึงแล้วขนาดของใหม่นะ เนี่ยเดี๋ยวต้องเอากาวตาช้างมาแต้มนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปบินกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเออวิทยุจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือหน้าตาของวิทยุนะครับ ครับไปบินเลยครับ วิธีการเล่นนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เปิดวิทยุก่อนนะฮะ อ่าเปิดวิทยุเสร็จแล้วนะครับเราก็ กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นานๆนะครับ จนกว่าไฟเขียวจะขึ้นเรียงนะครับ อ่าโอเคก็พร้อมแล้วนะครับไฟเขียวก็จะกระพริบรัวๆแบบนี้เราก็เอาฮอไปวางได้เลยนะครับ วางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สับสวิตช์ตัวนี้เข้ามาครึ่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นระบบ จี พี เอส นะครับส่วนตัวอื่นก็เอาสับขึ้นไปให้หมดนะครับ ตอนนี้ก็รอให้มันขึ้นไฟเขียวค้างนะครับตรงตรงทางด้านบนนะครับ ตอนนี้ไฟเขียวกระพริบอยู่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยไฟเขียวกระพริบอยู่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะค้างพอค้างแล้วเราก็บินได้เลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวต้องรอก่อนนะฮะ สังเกตที่วิทยุนะครับ จะขึ้น ตรงนี้เป็นเลขศูนย์อยู่ ก็คือยังไม่พร้อมนะครับตรงนี้มันต้องเป็นสิบห้านะครับ ในการรับสัญญาณดาวเทียมนะครับก็ตรงนี้ต้องเป็นเลขสิบห้า แต่ตอนนี้ยังศูนย์อยู่นะฮะยังศูนย์อยู่ ก็ต้องรอนะครับ อ่าขึ้นเลขหกเลขเจ็ดแล้วนะฮะ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยครับ เลขแปดแล้วนะครับจนถึงสิบห้านะครับก็คือก็จะ บินได้นะครับ เก้า เก้าแล้วนะฮะ ใช้เวลาพอสมควรนะครับน่าจะประมาณสักหนึ่งนาทีมั้งหรือหรือเกือบสองนาทีนะครับ อ่าได้แล้ว ถึงจะเป็นเก้าก็ให้นะครับ แต่ปกติผมทำตรงนี้มันก็ขึ้นสิบห้านะ อ่ะตอนนี้ก็พร้อมบินได้เลยนะครับท่านผู้ชม วิธีการเล่นนะฮะก็ แหกสติ๊กแบบนี้นะครับ นะครับแล้วเราก็กด เลื่อนขึ้นได้เลยนะครับ นะครับขึ้นมาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับก็ เอา <laughs> เห็นหน้าผมอยู่ได้นะฮะ เนี่ยครับ บินนิ่งๆเลยนะครับ มอเตอร์หางหลังเป็นมอเตอร์ตัวใหม่คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วครับ นิ่งกริบเลยนะครับ หมุนหางนะครับหมุนหาง นะครับหมุนหาง นิ่งมากๆขอบอกเลยว่า เดี๋ยวตรงกระจกข้างหน้าเราต้องหามาติดนะฮะกาว อ่าก็ หมุนหางนะครับหมุนหาง นะครับมาทางซ้ายทางขวาเดินหน้าถอยหลังได้หมดนะครับ ส่วนทางด้าน auto manual อะไรตรงนี้ผมจะไม่ยุ่งแล้วกันนะครับก็จะมีตัวกลับบ้าน ตรงนี้นะครับ เดินหน้านะครับ เล่นง่ายนะครับเล่นง่ายกับ BlackHawk นะครับ บินได้เนียนมากเลยนะครับท่านผู้ชม มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ใต้ท้องนะพอเราถ้าเกิดเรายังไม่ลงอัตโนมัติมันก็จะบินอยู่อย่างนี้นะฮะ เนี่ยครับมันก็จะยังไม่ลงนะฮะ เหมือนจริงเวลาเราถ่ายจากด้านล่างขึ้นไปเนี่ยเหมือนจริงมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม บินได้นานเหมือนกันนะ พอได้เลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมจะลงจอดเป็นอัตโนมัติให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะ อ่าตอนนี้อยู่ข้างบนนะเดี๋ยวผมจะลงจอดอัตโนมัตินะ สับตัวนี้เข้ามานะครับ นะครับก็จะขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ นะครับขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะลงจอด ที่วิทยุมันจะร้องตีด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 นะครับไปเรื่อยๆนะฮะ นี่มันจะมันจะหาตำแหน่งที่เรา อ่าลงนะฮะเอ๊ะที่เราขึ้นนะขึ้นตรงไหนลงตรงนั้นนะครับ เนี่ยครับลงแล้วนะฮะ พร้อมแล้ว อ่าดับแล้วนะฮะ เออเข้าท่าดีอ่ะ ก็เสร็จสิ้นใน การบินนะครับผมบินไปทั้งหมด บอกไหมบอกไหม ไม่รู้มันบอกตรงไหนเหมือนกันนะฮะ เพิ่งจะได้จับครั้งแรกนะครับ ก็ ผมเดานะน่าจะประมาณห้านาทีที่ผมบินไปนะครับเมื่อสักครู่นะครับ จะปิดวิทยุก่อนหรือว่าจะปิดตัวฮอก่อนก็ได้นะครับกดตรงนี้ค้าง นะครับ เสร็จแล้วก็กดที่วิทยุนะครับค้างก็ปิด นะครับเดี๋ยวดูแบตเตอรี่ดีว่าร้อนไหมฮะ ก็เวลาถอดออกก็บีบนิดนึง บีบแล้วก็งัดออกนะครับ ก็แค่อุ่นๆนะไม่ร้อนเท่าไหร่เลย แล้วก็เดี๋ยวส่วนที่เราผมจะต้องปรับปรุงนะครับก็ตรงนี้เดี๋ยวเอากาวมาติดนะครับให้มันให้มันดูดูดีนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับกับ BlackHawk ถ้าใครที่สนใจลำใหม่นะก็มีขายนะ นะครับสั่งได้นะครับสำหรับ BlackHawk มีมีลำใหม่นะครับแบบว่าแบบแกะกล่องของใหม่เลยนะครับมีมีขายนะครับเอกสายหมุนมีบริการกับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจอยากได้นะครับ น่าเล่น ใครสนใจก็ติดต่อทักมานะครับ ส่งงานแล้วก็เดี๋ยวส่วนอีกลำหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบ body เข้าไปให้มันเรียบดูเรียบร้อยเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะเอาไปตั้งโชว์นะครับเอาไปตั้งโชว์ในบ้านส่วนสำหรับลำนี้ก็จะเอาไปบินเล่นนะครับก็ทำให้ด้วยความแบบว่าตั้งใจมากๆเลยนะสำหรับลำนี้นะครับแล้วมอเตอร์หางหลังก็รอนะครับรอ นะครับ คือผมบอกเลยนะว่ามอเตอร์หางหลังเนี่ยน่าจะต้อง เอ่อเปลี่ยนทุกทุก สมมติรู้สึกว่าเราบินไปหลายเดือนแล้วล่ะแล้วก็ คือถ้ามันเพี้ยนเลยเนี่ยคือฮอตกพังเลยนะฮะคืออาจจะต้องแบบนับเดือนอะไรเงี้ย ประมาณสัก หกเดือนเปลี่ยนครั้งหนึ่งมั้งนะครับก็เช็คดูอาการมันหน่อยนะครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้ามีอะไรมาให้กับท่านผู้ชมได้ดูก็ติดตามรับชมนะครับ กับตัว เอ็กซ์ สามหกศูนย์ ตอนนี้ก็รอ speed อยู่นะครับว่าจะหามือสองแต่ก็อีกใจหนึ่งก็เอาของใหม่เลยดีไหมอะไรเงี้ยก็ก็ยังลังเลอยู่นะก็ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วก็งานตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มีเพื่อนๆทักมาจะขายฮอนะครับก็เห็นส่งรูปส่งอะไรมาแต่บางคนก็ยังไม่ส่งมาก็ทักมาพูดคุยกันก็มีหลายคนนะครับ ก็อยากจะ คือไม่มีเวลาเล่นอยากจะปล่อยอะไรอย่างเงี้ยมีมีมีหลายคนนะครับยังไงก็ติดตามไม่แน่อาจจะคลิปหน้าเดี๋ยวอาจจะมารีวิวฮอมือสองให้กับท่านผู้ชมได้ดูก็เป็นอาจจะเป็นไปได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ